สวัสดีครับนักเรียนเป็นยังไงบ้าง ก็หลังจากที่ นักเรียนได้ชมไปแล้วสองคลิปนะครับ จริงๆวันนี้เนี่ย ถ้านักเรียนได้ชมต่อเนื่องก็จะมีคลิปที่คุณครูต้นพูดถึงเรื่องของ นักเรียนที่เรียนกับรายวิชาครูต้นเรื่องของธุรกิจทั่วไปนะครับที่ผ่านมาที่ใส่เสื้อเขียวๆน่ะ อันนั้นนี่เป็นคลิปที่พูดกันไว้ตอนที่ครูต้นตรวจข้อสอบเสร็จช่วงประมาณสัก สี่ห้าโมงเย็นนะครับของของวันนี้แหละวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม จริงๆวันนี้นี่ก็เป็นเรื่องเป็นวันสำคัญนะฮะโดยเฉพาะ ท่านที่นะครับมีความ ชื่นชมในเรื่องของทางการเมืองด้วย นะครับ สิบเก้า พฤษภาคม ก็อ่ะแล้วแต่นะครับความชอบนะครับรักใครชอบใครก็เป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะฮะในระบอบประชาธิปไตยแต่ว่าวันนี้ที่ครูต้นอยากจะมาคุยกับพวกเราเนี่ยบางทีแล้วการที่เรามาคุยกันแบบนี้บางทีมันอาจจะได้อะไรที่ ที่ที่แปลกใหม่แล้วก็ครูต้นว่าบางทีมันอาจจะเป็นองค์ความรู้หรือได้เรียนรู้กันได้ง่ายขึ้นนะคือไม่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หัวข้อที่อยากจะพูดคุยกับเราก็คงอยากจะเล่าเรื่องคลิปให้ฟังนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วคลิปที่ครูต้นทำเนี่ยมันจะมีอยู่สองชุดนะครับหลักๆแต่เดี๋ยวตอนนี้จะขึ้นที่ description ที่ด้านล่างนะช่องบรรยายลองกดหมวกด้านล่างดูนะครับคือจะแบ่งเป็นสองคลิปหนึ่งคืออยากจะทำคลิปเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ซึ่งก็จะมีรายวิชาที่เราจะเรียนกันเนี่ยเทอมนี้ นะครับตั้งแต่เอกสารธุรกิจกฎหมายพาณิชย์ การขายเบื้องต้นสำหรับนักเรียนปวสเราเจอกันนะครับแล้วก็ วิชาลูกเสือจริงๆลูกเสือมันไม่น่าทำหรอกเนาะ นะครับแต่หลักๆก็เนี่ยกฎหมายพาณิชย์นะครับเรื่องของเอกสารธุรกิจแล้วก็วิชาด้านธุรกิจต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูต้นคิดว่าบางทีถ้าครูต้นทำคลิปหรือมาพูดคุยกับพวกเรานะครับผ่านทางเว็บไซต์ YouTube เนี่ยนะครับแล้วก็ที่ Facebook อย่างนี้ด้วยที่เรากำลังมองหน้ากันอยู่เนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็มีเรื่องที่จะได้คุยกันสนุกๆเยอะแยะเลยนะฮะก็จะทำชุดนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งชุด ส่วนอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นคลิปที่เป็นไลฟ์สไตล์เป็นเรื่องเล่าทั่วๆไปนะครับแบบนี้อย่างเช่นคลิปเนี้ยจะเป็นคลิปที่เป็นเรื่องเล่าทั่วๆไปก็หยิบเรื่องนู้นเรื่องนี้ในชีวิตประจำวันมาเล่าให้พวกเราฟังแต่ว่าความยาวของคลิปจะ ประมาณสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีตัวกล้องที่เอามาอัดเนี่ยก็คือยืม ไปแอบจิกมาครับ <laughs> จิกที่โรงเรียนมา <laughs> นะครับเอามาอัดมันอัดได้ช่วงละห้านาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอประมาณสักหกนาทีเนี่ยคุณต้องจะเป็นมันจะเป็นภาพพอสขาวแล้วก็ต่อเนื่องกันไปก็คือว่าต้องอัดต่อเนื่องกันนะครับ ก็สนุกสนุกดีไม่เป็นไรนะอยากจะ คือครูต้นไม่ชอบอะไรที่มันอยู่ในกรอบของการเรียนการเรียนรู้แบบเดิมๆบางทีมันดูน่าเบื่อแต่บางทีการที่เรามาเรียนรู้อะไรกันแบบนี้เราอาจจะได้อะไรที่มากกว่าที่เราเรียนรู้ในห้องเรียนก็ได้นะครับก็น่าสนใจนะฮะ เอ่อเรื่องแรกที่อยากจะพูดคุยกับเรานะครับก็เป็นเรื่องของอันนี้นักเรียนทั่วประเทศก็ฟังได้นะครับขำๆดีแล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องพูดคุยกันกับทุกคนแน่นอน เรื่องแรกก็เป็นเรื่องของปฐมนิเทศที่ของโรงเรียน เจ แบค นะครับจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือวันอาทิตย์นี้นะฮะ ก็มีแจ้งจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่า ปวชหนึ่งกับปวชหนึ่งเนี่ยจะมีแจกจะมีมอบหนังสือเรียนด้วยแต่ว่าจะต้องมีการชำระเงินนะครับ พันหนึ่งก่อน แต่ใครชำระห้าร้อยไปแล้วก็มาชำระอีกห้าร้อยที่เหลือก็จะได้รับสิทธิ์ตรงนี้ไปในเรื่องของหนังสือเรียนนะครับ อันนี้แต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะมีแจ้งอีกทีในวันงานนะคือวันอาทิตย์นะฮะสถานที่เราจะไปจัดกันที่ลานอเนกประสงค์นะครับตอนนี้ก็อาจารย์อภิวิทย์ก็ติดต่อเรื่อง เรื่องไอ้เครื่องเสียงเรื่องต่างๆกับครูสุทัศน์นะครับครูหลายๆคนนะครับก็ช่วยกันเตรียมงานกันอยู่ งานจะเริ่ม สิบโมงนะอย่าลืม เอ่อเลิกประมาณ สิบเอ็ดโมง คือ สิบโมงเลิก สิบเอ็ดโมงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็มากันก่อนส่วนปวชสองปวชสามนักเรียนไม่ต้องมานะเพราะว่าเราจะไปประถมนิเทศกันในวันศุกร์นะครับก็มาวันจันทร์ได้เลยคือวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมก็แต่งชุดนักเรียนมาให้เรียบร้อยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของงานปฐมนิเทศของโรงเรียนนะครับที่จะจัดขึ้นส่วนคลิปการปฐมนิเทศก็มีการพูดถึงอยู่แล้วก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะ ส่วน เทอมนี้ตารางที่ปรึกษาออกแล้วนะครับครูต้นเฉลยเลยแล้วกันปีนี้ครูต้นเป็นที่ปรึกษา ห้องแต่แตน <laughs> ไม่รู้ดีใจหรือเสียใจดีใช่ไหมปวชนะครับ เจ เอ ดี สามทับสาม นะครับ เจ เอ ดี สามทับสาม นะฮะก็เป็นห้องที่เมื่อครั้งตอนอยู่ปวชปีหนึ่ง ก็เคยเป็นที่ปรึกษาจำได้ไม่เอ่ย เป็นที่ปรึกษาหนึ่งปีเลยนะครับแล้วก็ปีสองก็ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาก็มาเป็นที่ปรึกษาตอนปีสามยังไงก็ฝากครูต้นไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ <laughs> ครูต้นกินไม่จุเท่าไหร่นะครับแต่ชอบของขวัญนะ นัก <laughs> เรียนหลายคนคอมเมนต์มานะว่าครูต้นชอบแย่งขนมกินนะก็สนุกสนุกดีครับไม่เป็นไรสบายๆแต่ว่ายังไงก็รักทุกๆคนนะครับแล้วก็ปีนี้เต็มใจแต่ก็ตั้งใจที่จะดูแลลูกๆสามทับสามอย่างดีนะครับแล้วก็รวมถึงลูกๆเก่าด้วยนะครับห้องหนึ่งทับหนึ่งเก่าคิดถึงทุกคนเลยนะครับเมื่อกี้นี้มี น้องนะครับน้องน้องน้องป๊อป ป๊อปนะฮะน้องป๊อปนะวิภาพรติ่งแตงก็เพิ่งมาเม้นไว้เมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้ก็คิดถึงนะครับทุกคนเลยนะวันนั้นเห็นเจ้าแคทเดินผ่านแวบๆอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดถึงทุกคนนะครับแล้วก็อยากเจอพวกเราแล้วก็ทุกๆคนเลยทุกๆห้องเลยนะ ก็จะได้จัดการเรียนรู้กันแต่เสียดายปวช ปีสองไม่ได้เจอกันเลยนะ แต่ก็คงจะได้เจอกันในส่วนของพัฒนาผู้เรียนนะครับ จริงๆปีนี้เนี่ยครูต้นก็ค่อนข้างที่จะ drop out จากพัฒนาผู้เรียนออกมาเยอะแล้วนะ บอกตรงๆจริงไม่ได้อยากทำหรอกเนาะงานพัฒนาผู้เรียนเนี่ยคือหมายความว่าครูต้นชอบ การจัดการเรียนการสอนนะครับใครย้อนกลับไปเมื่อประมาณสมัยครูต้นอยู่การตลาดเนี่ยครูต้นชอบแบบนั้นแหละชอบงานวิชาการชอบเรื่องการตลาดชอบเรื่องกฎหมายนะครับชอบเรื่องการพัฒนาด้านวิชาการแต่ไม่ชอบเรื่องของที่มันดูเครียดดูอะไร แล้วก็ทำให้ครูต้นเนี่ย drop ประสิทธิภาพไปเยอะเลย สองปีเนี่ยเป็นเรื่องที่ drop drop ไปเยอะมากๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไร ฉะนั้นก็ปีนี้ก็ถือว่าได้มาทำงานที่ชอบจริงๆนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเป็น หนึ่งทับสองห้าสี่ นะครับครูต้นก็จะบอกว่า ปีนี้อาชีวศึกษาเนี่ยเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากนะครับแล้วก็นักเรียนที่กำลังจะเรียนอยู่ทั้ง ขึ้นปวชสองก็ดีหรือว่า จบปวชสามไปเนี่ย สิ่งที่ครูต้นอยากจะฝากพวกเรานะครับปีนี้เป็นปีที่เราต้องจริงจังแล้วนะ เพราะว่า เป็นปีที่นักเรียนสามารถที่จะเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยได้แล้วก็อนาคตนักเรียนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเลย นะครับทุกๆคนนะทุกทั้งทั่วประเทศเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ขอให้ตั้งใจมากๆนะครับใครเกรดเฉลี่ยอยู่ที่สามอยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้อยู่ในระดับสามนะครับขึ้นไปใครไม่ถึงสามก็ทำให้ถึงสามแต่ถ้าเกิดไม่ถึงเลยก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับชีวิตมากมายนะครับเกรดมันก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของชีวิตของเราสำคัญสุดอยู่ตรงนี้ ใจของเรานะครับแล้วก็ การที่เรา take action ลงมือทำทุกวัน ตามตามฝันของเรานั่นคือสิ่งสำคัญที่ที่สุดนะครับปีสามก็จะเจอทั้งการไปฝึกงานด้วยสำหรับในหลายๆโรงเรียนนะครับโรงเรียน เจ แบค ด้วย การสอบมาตรฐานวิชาชีพการสอบ วี เน็ต ปีนี้เป็นครั้งที่สองแล้วแล้วก็จะมีการนำผล วี เน็ต ไปใช้ในการ พิจารณาเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยด้วยเพราะฉะนั้นนี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับ สำหรับนักเรียนปวสก็ถือว่าทำงานอยู่แล้วก็ขอให้ใช้ช่วงเวลาสองปีสำหรับนักเรียนปวสหนึ่ง อัปเดตให้เต็มที่นะครับคุณครูบอกแล้วใช่ไหมนักเรียน จะมีนักเรียนมาเรียนปวสเนี่ยตอนนี้ยอด เจ แบค อยู่ที่สองร้อยกว่าคนแล้วนะครับสองร้อยสิบแล้วมั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจอคนอีกเยอะเลยนะครับก็ขอให้ตั้งใจเรียนให้เต็มที่นะฮะแล้วก็ครูต้นยินดีที่จะเป็นพี่เลี้ยงเราในการที่จะพาพวกเราประคับประคองจนจบปวสจริงๆการจบไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกนะครูต้นไม่สนใจว่าเราจะเรียนจบตอนนี้จบเมื่อไหร่นะครับเพราะคนที่ดูคลิปอยู่เนี้ยมีบางคนก็เคยเจอครูต้นบางคนก็ไม่เคยเจอบางคนก็เป็นศิษย์เก่า ที่เรียนกับครูต้นไปแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราได้มีโอกาสพูดคุยกันเนี่ยอย่างเนี้ยครูต้นว่าบางที การที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเรื่องยากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามารู้จักกันแล้วครูต้นอยากจะมีส่วนนะครับที่อยากจะ รู้จักพวกเราแล้วก็คุ้นเคยกับพวกเราไปจนกระทั่งพวกเราประสบความสำเร็จอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่แค่ปวชหรือปวส เพราะฉะนั้นเนี่ย ปีนี้กรอบอาชีวะเปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นปวสตั้งใจเต็มที่เลยนะครับ โดยเฉพาะวิชาด้านธุรกิจกฎหมายเนี่ยครูต้นจะเจาะมากเลย แล้วก็จะมีคลิปการสอนการพูดคุยกับเรื่องพวกนี้เรียกว่าอาจจะถึงกับพลิกโฉมบริษัทการศึกษาไทยไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันว่าจะจริงหรือไม่ตอนนี้กำลังทำคลิปการสอนชุดพิเศษอยู่ ซึ่งแน่นอนนะมันต้องแตกต่าง อย่างแน่นอนนะครับแม้ว่าตอนนี้ครูต้นกำลังจะต้องทำวิจัยนะครับ ช่วงนี้ก็งานวิจัยแน่นเอียดเลย ไอ้ตั้งที่นักเรียนเห็นกล้องวิดีโอเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตั้งของหนังสืองานวิจัย ซึ่งเดี๋ยวพอจบคลิปตัวนี้คงจะต้องไปทำต่อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สู้ๆนะครับ วันนี้ฝนตกหนักด้วยไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยกันละกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับครูต้นจะมาพูดคุยกับพวกเราอีก ก็จะใช้ความยาวประมาณสักเนี่ยสิบนาที แล้วก็จะมีคลิป การสอนด้วย ซึ่งตั้งใจว่าพรุ่งนี้ถ้าถ้ามีเวลาเหลือนะครับครูต้นจะขึ้นคลิปเกี่ยวกับ วิธี วิธีคิด สำหรับการเรียนในระดับปวส คือการเรียนเนื้อหาเนี่ยคุณไปอ่านตำราก็ได้แต่วิธีคิดน่ะสำหรับนักเรียนปวสว่าเอ๊ะเราจะต้องคิดอย่างไร แล้วทำอย่างไร เราจึงจะประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วก็เป็นมืออาชีพด้วยคือจบจริงเก่งจริงฝีมือจริงมีความสามารถจริงแล้วก็สามารถที่จะไปประกอบธุรกิจเป็นผู้ประกอบการหรือไปเป็นลูกจ้างหรือไปไปอัพความก้าวหน้าของตัวเองในหน่วยงานได้อย่างแท้จริงนั่นคือหัวใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูต้นสอนครูต้นพูดเสมอ ครูต้นเน้นถึงผล result หรือผลสัมฤทธิ์ไม่ต้องการเลยเกรดเอาไปเหอะอยากได้สี่เอาไปเลยแต่ถ้าคุณไม่มีผลสัมฤทธิ์เกรดก็เท่านั้นแหละต้องการผลที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงวันนี้โลกเราขาดเรื่องนี้จริงๆนะครับคือการมองที่ผลของมันเราไปดูวิธีการสวยหรู จัดปฐมนิเทศสวยหรูการสอนสวยหรูแต่จริงๆแล้วผลของมันที่แท้จริงน่ะมันเกิดขึ้นกับเราจริงหรือไม่เราเป็น เราเก่งจริงไหมทำได้จริงไหมเราเป็นคนดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันตลอดไปทั้งประเทศเลยพร้อมๆกันนะครับโอเคยังไงก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนกันละกันแล้วก็ใครอยากคุยกับครูต้นเพิ่มเติมข้างล่างเลยนะครับนี่ facebook dot com slash Pechsook นะครับคลิกเข้าไปเลยแล้วเดี๋ยวไปคุยกันต่อใน Facebook นะครับหรือ Twitter ก็ได้นะครับที่ twitter dot com slash Narudol Pechsook นะครับลองเข้าดูด้านล่างแล้วก็จะมีคลิปมีอะไรให้ดาวน์โหลดอีกเยอะแยะเลยนะมาเจอกันทุกวันนะครับในทั่วประเทศกับครูต้น วันนี้คงจะเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ สิบเก้า พฤษภาคมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับวันพฤหัส คงมีเรื่องดีสุขๆมากมายมาคุยกับพวกเราแน่นอนไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ